สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราววันพีซอัปเดตข้อมูลที่หลุดออกมากับวันพีซในตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด ในอัปเดตแรกกันเลยดีกว่านะครับ มามามาเรามาเริ่มดูกันไปทีละประเด็นเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง ในตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด นี้นั้นเป็นตอนที่มีชื่อว่าเวลาจำกัดของการหลบหนีนะครับผมก็เป็นการสื่อว่าเวลาที่จะใช้หนีออกจากเอ็กเฮดเนี่ยมันจำกัดลงทุกทีทุกทีแล้วจากการลุกคืบเข้ามาของกองทัพเรือ และสิ่งที่พวกเขาเตรียมจะทำกับเกาะเอ็กเฮดนี้เซนโตมารุเนี่ยก็ได้เดาเอาไว้ตั้งแต่ตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด แล้วถูกไหมนะครับ แล้วก็เรื่องสั้นในปกตอนนี้เนี่ยนะครับผมจะเห็นได้เลยว่ามีการจัดตั้งทีมแมสขึ้นมาใหม่ เป็นทีม นีโอแมสนั่นเองนะครับผมโดยตัวของจัดแล้วก็ตัวของซีซ่า จากนั้นเองเนี่ยนะครับพอเหตุการณ์เนี่ยตัดเข้ามาในตอนเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าแฟรงกี้เองเนี่ยยังมีสติอยู่นะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นหินไปครึ่งตัวแล้วก็ตาม จากนั้นเองเนี่ยนะครับในตอนก็จะตัดมาที่การต่อสู้ระหว่างตัวของซันจิและตัวของเอสชาร์กหรือว่าเซราฟิมจินเบผู้ซึ่งมีพลังของผลซุยซุยที่สามารถแหวกว่ายไปยังพื้นทุกที่ได้ ซึ่งถือได้ว่าเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดเป็นอย่างมาก ตัวของเอสชาร์กนั้นได้ต่อยเข้ากับซันจิ แต่ซันจิเองเนี่ยก็สามารถป้องกันเอาไว้ได้ และยังไม่ได้รับความเสียหายอะไรเท่าไหร่นะครับผมถือได้ว่าซันจิเนี่ยก็ยังรับมือได้ดี แต่เซราฟิมจินเบเองเนี่ยนะครับผมก็ใช่ว่าจะอ่อนแออย่างที่หลายคนคิด จากนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็จะมีกล่องบรรยายขึ้นมาด้วย ว่าเหตุการณ์ในวันพรุ่งนี้ที่จะเกิดขึ้นในเกาะเอ็กเฮดผลลัพธ์ในเหตุการณ์นี้จะสั่นสะเทือนโลกทั้งใบ และจากนั้นในตอนสุดท้ายเนี่ยก็จะได้มีการเปิดเผยนะครับผมว่าตัวของยอร์กเองเนี่ยคือคนทรยศนั่นเองครับยอร์กนั้นเป็นหนึ่งในร่างแยกของเวก้าพังที่ตัวของเธอเองเนี่ยเป็นตัวแทนแห่งดีไซน์นั่นเองนะครับผมหรือว่าความปรารถนา เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความต้องการของตัวเองเป็นเหมือนธีมหลักถูกไหมอย่างลิลิธเนี่ยก็คือความชั่วร้าย หรือว่าอย่างชากะเนี่ยก็คือเหตุผลนะครับตัวของยอร์กเนี่ยคือความต้องการความปรารถนา ซึ่งบุคลิกภายนอกเนี่ยดูจะเป็นคนที่ขี้เกียจมากๆ และมีหน้าที่น้อยที่สุดในเวก้าพังทุกคนเลยนะครับทุกคนเนี่ยมีงานทำหมดยอร์กเนี่ยมีหน้าที่ในการกินแทนคนอื่นให้คนอื่นอิ่มท้อง แล้วก็คอยนอนแล้วก็คอยขี้ออกมาเท่านั้นเองนะครับตรงนี้เองเนี่ยยอร์กก็เลยสามารถมีเวลาไปทรยศคนอื่นได้หรือเปล่า โดยเป้าหมายของยอร์กเนี่ยก็มีความทะเยอทะยานสูงเป็นอย่างมากนะครับผมเหมือนกับตัวตนที่เป็นตัวตนของเขานั่นก็คือความปรารถนาความต้องการ ตัวของยอร์กเองเธอต้องการที่จะเป็นเผ่ามังกรฟ้า และตัวของยอร์กเนี่ยก็ต้องการจะเป็นเวก้าพังเพียงคนเดียวเท่านั้น มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอเนี่ยวางแผนจะจัดการเวก้าพังทุกคน และเธอเนี่ยอาจจะมีการติดต่อกับทางรัฐบาลโลกอยู่แล้วด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่เรียกได้ว่าทางฝั่งของเวก้าพังเนี่ยมี spy เป็นสตุซี่ ดูเหมือนว่าทางฝั่งของรัฐบาลก็จะมี spy เป็นยอร์กเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าเรื่องราวนั้นจะออกมาเป็นยังไง แต่ตอนนี้สิ่งที่เรารู้มาก็คือยอร์กมีความทะเยอทะยานมากๆ และต้องการจะจัดการเวก้าพังทุกคน และขยับฐานะตัวเองขึ้นกลายเป็นเผ่ามังกรฟ้านะครับ นอกจากนี้เองเนี่ยในตอนก็ยังมีบทของคิซารุแล้วก็ตัวของเซนแซเทิร์นออกมาอยู่แว็บหนึ่งด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงนะ รอดูกันได้ในฉบับเต็ม ยังไงในวันนี้ก็คงจบกันแล้วนะครับผมกับวันพีซ หนึ่ พันเจ็ดสิบแปด กับอัปเดตสปอยแรก หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ท่านผู้ชมคิดว่าจะเป็นยังไงกันต่อนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเวก้าพังจะถูกฆ่าตายเหลือกี่คนกันแน่ พวกเขาจะสามารถหนีออกมาจากเอ็กเฮดได้ทันเวลาไหมลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เลย ยังไงในวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ